ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ ก็ยังเป็นถนนบรมราชชนนีอยู่นะครับหรือว่าถนน ปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพุทธมณฑลสายสามนะครับนี่ที่เป็นสะพาน ข้างหน้านี้นะครับ ไปทางซ้ายก็จะไปออกเพชรเกษม แถวแถวหนองแขมนะครับสำหรับ พุทธมณฑลสายสาม แล้วก็จะมีถนนเลียบคลองนะครับเลียบคลองทวีวัฒนา ก็จะไปทะลุออก เพชรเกษมเหมือนกันนะครับไปออกตรง เพชรเกษมหกสิบเก้านะครับ ใกล้ๆกับ หมู่บ้านเศรษฐกิจนั่นแหละแถวนั้นนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของถนนหนทางนะครับในกรุงเทพ และก็ปริมณฑลนะครับ บรรยากาศนี่อากาศนี่จะเย็นลงอีกนะครับดูสภาพแบบนี้แล้วนะครับดู ดูบรรยากาศก้อนเมฆลักษณะนี้นะครับ จะทำให้อากาศเย็นลงอีกนะครับ ถ้าเราวิ่งเส้นคู่ขนานนะครับด้านซ้ายเราก็จะไปออก ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ได้นะครับ แต่ถ้าวิ่งเลนทางด่วนด้านในเหมือนผมนี่ ตรงอย่างเดียวนะครับ ข้างหน้าจะเป็นทางออกพุทธมณฑลสายสี่ สายสี่แล้วก็ ศาลายานะครับ แล้วก็สะพานยูเทิร์น นี่ครับดูป้ายเลยนะครับสะพานกลับรถ ถนนพุทธมณฑลสายสี่ ศาลายานะครับออกซ้ายไปเลย ตรงนี้นี่จะทำให้งงได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายเลนแต่ละเลนก็ ไปคนละทางกันนะครับ ซ้ายสุดจะเลี้ยวไปทางพุทธมณฑลนะครับ เลนสองก็จะไปมมหิดลไปศาลายา ขวาสุดก็จะกลับรถนะครับ มาทางนี้ก็จะไป พุทธมณฑลสายสี่นะครับนี่ นี่คือถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ตรงไปก็ไปออกเพชรเกษมนะครับหรือว่าจะไป กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับไปพระรามสองได้ด้วยนะครับ ด้านขวาจะเป็นสวนพุทธมณฑลนะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็เป็นหน้าแล้งนะก็จะ ดูใบไม้ก็เหี่ยวหน่อยนะครับ สามแยก อุทยานนะครับตรงนี้เลี้ยวซ้ายก็เข้าถนนอุทยาน ด้านขวาก็จะเป็น พุทธมณฑลนะครับ นี่นะครับนี่ลานพุทธมณฑล นี่นะครับนี่ลานพุทธมณฑล สามแยกอุทยานนะครับหรือว่า ถนนอุทยานนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็ไปพุทธมณฑลสายสาม ส่วนด้านขวาก็จะเป็นสวนพุทธมณฑลนะครับ ที่กว้างนะครับเป็นสวนใหญ่เลยนะครับ เป็นที่จัดพิธีทาง ศาสนานะครับ สำคัญสำคัญกัน พื้นที่นี่เขาบอกว่า สองพันห้าร้อย ไร่กันเลยนะครับ สมัยก่อนนี่ผมเคยมา นั่งพักผ่อนนะครับให้อาหารปลา อันนี้คือบรรยากาศของพุทธมณฑลสายสี่นะครับ อยู่ในเขตนครปฐมนะอำเภอศาลายานะครับ อำเภอพุทธมณฑลนะครับตำบลศาลายานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางลัดไปพุทธมณฑลสายสามนะครับ สายสอง แล้วก็กาญจนาภิเษก เวลาตอนนี้ก็แปดโมงกว่านะครับของ วันจันทร์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ผมทำคลิปต่อเนื่องนะครับมาจาก ถนนกาญจนาภิเษกมา เลี้ยวเข้า บรมราชชนนีนะครับ ตอนนี้ก็มาเลี้ยวเข้าตรงนี้แล้วนะครับพุทธมณฑลสายสี่ หมู่บ้านบุษรินนะครับ มีพื้นที่ว่างเยอะนะครับสำหรับถนนพุทธมณฑลสายสี่ ทางด้านซ้ายนะครับ รถเมล์สายแปดสี่กนะครับเป็นรถเมล์ร้อนนะครับ ไม่ใช่รถเมล์ปรับอากาศนะครับวิ่งกัน พุทธมณฑลสายสี่ไม่รู้ว่าไปถึงคลองสานหรือเปล่านะครับ ถ้าเราตรงไปนะครับก็จะไปสมุทรสาครนะครับ กระทุ่มแบนสมุทรสาคร ไปออก ถนนพระรามสองลงใต้อีกทางหนึ่งได้นะครับ หรือว่าเราจะไปทาง นครปฐมนะครับก็ไปออก เพชรเกษม ถ้าจะไม่ออกถนนเพชรเกษมก็ขึ้นสะพาน ข้ามไปเลยนะครับไปกระทุ่มแบนไปสมุทรสาครกันเลย สำหรับพุทธมณฑลสายสี่เส้นนี้นะครับ น่าจะอยู่แถวแถวอ้อมน้อยนะครับตอนนี้ เป็น เขตของจังหวัดนครปฐมนะ มีร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ ทางทางเลี่ยงช่วงเทศกาลนะครับราชบุรีเพชรบุรี ก็ใช้ เส้นนี้นะครับที่จะลงใต้นะครับ เขามีป้ายบอกนะถ้าใครจะไปที่ ราชบุรีเพชรบุรีนะครับประจวบ คีรีขันธ์แล้วก็ระนองอะไรพวกนี้นะ ก็ใช้ เส้นทางนี้นะครับตรงไป ไปทาง อ้อมน้อยนะครับไป กระทุ่มแบนแล้วก็สมุทรสาคร ไปเส้นพระรามสองกันเลยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นหมู่บ้านสินสมบูรณ์นะครับนี่ ข้างหน้าจะเป็นทางออกนะครับเพชรเกษมถ้าใครจะไปสมุทรสาคร หรือว่าไปนครปฐมนะครับก็ตรงขึ้นสะพานไปนะครับ ถ้าออกซ้ายก็จะไปหนองแขม บางแคนะครับ ออกขวาก็จะไปสมุทรสาครไปอำเภอสามพราน นครปฐม ผมจะไปเข้าตรงถนน ซอย เพชรเกษมร้อยสิบสี่นะครับจริงๆผมเข้าเส้นทางลัด หมู่บ้านสินสมบูรณ์ก็ได้นะ แต่ว่า ไปเข้าด้านหน้านะครับพาเลาะดู เส้นพุทธมณฑลสายสี่นะครับวันนี้ท้องฟ้าไม่สดใสเลย นี่ครับถ้าเราวิ่งด้านขวานะครับตรงไปก็ไปลง กระทุ่มแบนนะครับไปกระทุ่มแบนไปนครปฐม สมุทรสาคร เราวิ่งข้างล่างแล้วก็จะมาเจอกับถนนเพชรเกษมนะครับด้านล่าง ออกซ้ายก็ไปหนองแขมไปบางแค นี่นะครับถนนเพชรเกษม สมัยก่อนนี่สะพานข้ามตรงนี้ไม่มีนะครับ เขาก็สร้าง ใหม่ ก็ได้หลายปีแล้วล่ะ อันนี้คือเพชรเกษมนะครับฝั่งขาเข้าเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยวเข้า ซอยเพชรเกษมร้อยสิบสี่นะครับ อยู่ด้านซ้ายพอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับและปริมณฑล กับช่อง Bao Rin นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ทุกคนนะครับที่ยัง เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ